เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ประกันรายได้ข้าวภาคอีสาน สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อีสานเริ่มโอนแล้ววันนี้ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ หลังจากวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะกรรมการธกสวาระพิเศษนะคะ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้กำหนดวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่จะโอนประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ หนึ่งถึงเจ็ด นะคะ โดยวันที่ สิบถึงสิบสาม ธันวาคม หกสี่ จะเป็นการโอนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรานั่นเองนะคะ วันนี้มี ห้า ช่องทางในการเช็คเงินเข้าบัญชีมาให้ทุกคนหรือพี่น้องเกษตรกรได้ทราบกันนะคะ หนึ่ง เช็คสถานะโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปอย่าลืมนะคะ สอง เช็คจากบัตร เอ ที เอ็ม สาม ปรับสมุดบัญชีเงินฝากที่ธนาคาร สี่ กดสมัครเช็คเงินเข้าออกผ่านไลน์ของธกสฟรีนะคะ โดยกดแอดเพื่อนใช้ ไอ ดี แอท บี เอ เอ ซี Family ห้า เช็คผ่านแอปพลิเคชัน A Mobile หรือ Mobile Banking ของธกสนะคะ เพียงเท่านี้ชาวอีสานก็จะสามารถทราบได้แล้วว่าเงินโอนเข้าบัญชีของเราแล้วหรือยังนะคะ อัปเดตล่าสุดชาวอีสานเช็คด่วน ธกสเริ่มโอนแล้วนะคะสำหรับประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า งวดที่ หนึ่งถึงเจ็ด วันนี้เริ่มโอนวันแรกภาคอีสานนะคะ